ดอกอะไรเหลืองๆอยู่ข้างบ้าน บ่แม่นดอกไม้เป็นดอกหญ้าจ้า จ้ะ ธงชาติไทย ถึงแล้ว หม้องนี้ก็เป็นหม้องทำงานของพ่อโกกีสาขาแรกจ้า ขับรถมาเบิ่งซื่อๆ หัวลมออกแล้วจ้า อากาศเริ่มเย็นแล้วมื้อนี้ ลมวีวีอยู่บาดนี้ ข้าวโพดแม่โกกีเกือบหักว่างั้น ผักอีตู่แม่โกกีคือเป็นแบบนี้ สงสัยบ่งลงคือใดเบิ่งแหน่ ผักแหม ใบคือเป็นแนวนี้ โอ้ แต่เสียดายคัก พู้นน่ะ ผักกำลังสิงามๆ ต้นกำลังสิงามๆ อวบๆ ใบลายเบิดเลย สงสัยบ่งลงอีหลีจ้า ไปรษณีย์มาส่งจ้า เลยบอกให้พ่อโกกีไปรับให้ หัวลมเริ่มออกแล้วจ้า ลมวีวี วันหยุดให้พักผ่อนมาเฮ็ดงาน ติดชื่อเนาะจ้า ติดชื่อ อั่น ซากาโมโตะ ติดชื่อหน้าบ้าน โอ้ เบิ่งลมแหมจ้า หัวลมออกคักๆแล้ว หนาวแล้วบัดนี้ พู้นน่ะเสียงลมวือวือวือ ว้าย ดอกอะไรเหลืองๆอยู่ข้างบ้าน บ่แม่นดอกไม้เป็นดอกหญ้าจ้า โอ้ คิดฮอดบ้านเด้แบบนี้ หม้องนี้ก็เป็นตู้รับกล่องไปรษณีย์เนาะจ้ะ ยามเวลาบ่มีคนอยู่บ้าน ก็เปิดออก นี่จ้ะ ก็สิมีรหัสจ้ะ ก็จะเป็นกล่องรับไปรษณีย์ ยามนั้นเราก็เอา ยามมันเจ้าหน้าที่เพิ่นรู้จักอยู่จ้า อยู่ญี่ปุ่นเขาเจ้ารู้เบิด ก็สิเอาของมาไว้ในนี้ โอ้ ฝุ่นหลายแท้ ก็เอาของมาไว้ในนี้จ้า แล้วเขาก็สิโทรบอก ก็สิล็อกไว้ ตื่นแล้วจ้า พระเอกน้อย เมื่อคืนนี่แม่โกกีก็ไข้แตกจ้า เป็นไข้เลย ฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 มากลับมาบ้าน โกกีก็เลยมานอนนำพ่อ เอ้า มันเฮ็ดหน้าจั่งซั้น เขาปล่อยไว้ผู้เดียววะลูก หิวข้าวหรือยังคะ <laughs> ตื่นมาก็บ่งอแงดอกจ้า ตื่นมามองหาแม่บ่เห็นก็แงอยู่นี่ล่ะ ผู้เดียว มื้อนี้ว่าสิบ่พาไปไสจ้า สิอยู่บ้าน นะคะ เปิ้นเวิ้นแท้ หมอนเน่าเพิ่น กอดดีคัก <laughs> เอ้า เอ้า เดี๋ยวหาการ์ตูนนะ แม่จะเปิดการ์ตูนให้เบิ่ง รอแป๊บนึงนะ
มื้อนี้แม่โกกีก็ว่าสิพักอยู่บ้านจ้า วันหยุดพ่อโกกีเนาะ ว่าสิให้เพิ่นพักผ่อนอยู่บ้าน เพิ่นก็มาชวนแม่ไปกินอาหารไทยอีกจ้า พาออกไปเลาะ <laughs> ออกไปข้างนอกดีกว่าว่าซั่น อยู่บ้านมันน่าเบื่อเพิ่นว่า อยู่แต่บ้านหลายมันน่าเบื่อ ครอบครัวขาเลาะตั๊วจ้า มักเลาะมักไปคัก มาตามหาร้านอาหารไทยที่เคยกินจ้า เคยกินสมัยท้องโกกิพู้นล่ะจ้า ร้านนี้แซ่บแซ่บเป็นกันเอง นี่จ้า ธงชาติไทย ถึงแล้ว น่าจะเปิดเนาะ Open ลมวีวี อ๋อ ไม่เปิดจ้ะ อีมะ ร้านบ่เปิดจ้า มายามใดก็บ่เปิดจักเที่ย สรุปได้กินชาบูจ้า ร้านอาหารไทยบ่เปิด แล้วก็เวลาก็บ่พอพร้อมจ้า เพราะว่าบ่าย 3ร้านอาหารไทยเขาก็ปิดแล้ว ก็เลยได้มากินชาบูแทน หิวข้าวจ้า
내게로 와서 melt my heart. 봄의 향기를 담은 그대를 보며 그냥 웃음만 짓게 돼. Don't know what to say. You are just like one spring day. 설레임을 주는 걸. 언젠가부터였을까? 기다림의 끝에 너를 만났고 모든 게 새로 느껴져. Something in my heart. 이 맘 전하고 싶어. Then you ring my valentine. Sunny day you make my dream come true. 행복한 너 그리고 나 우릴 비추고 With you by my side. 멈춘 시간 속 서로가 마주하는 이곳. I can see you through a little far away.
내게로 가서 melt your heart. 조금 서툴지만 이해해줄래? 동화 속에서만 보던 Just like shining star 서로 바라보는 이곳 I'll be always by your side. Sunny day you make my dream come true. 행복한 너 그리고 나 우릴 비추고
หืม
감싸고 You'll be by my side. 지금 이 순간 서로가 마주하는 지금 I can see you through a little far away. 이 계절이 지난대도 내 진심을 네게 전할 수 있게 나의 품에 가득
หม้องนี้ก็เป็นหม้องทำงานของพ่อโกกีสาขาแรกจ้า ขับรถมาเบิ่งซื่อๆ
Everything to me.
อันนี้ก็เป็นสวนคากิ <laughs> กากิ ลูกพลับเนาะจ้าเป็นสวนลูกพลับ ตอนนี้ก็กำลังสิไปร้านไทยซูเปอร์ ไปซื้ออาหารไทยจ้าแล้วก็สิกลับบ้าน อันนี้ลูกพลับนะจ้าลูกพลับญี่ปุ่น
Everything is so right. 서로가 마주하는 이곳 We've been waiting for a love like this, my love. Yeah, now. Oh, no, no, yeah.
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real?